ขอบคุณที่มานะครับ คือผมมีเรื่องสำคัญจะบอก
ทำไมมึงนัดกูมาที่อย่างงี้วะ
คือว่าผม
มึงทำอะไรวะ กูไม่เคยคิดเลยนะว่ามึงจะเป็นพวกอย่างนี้
นี่ครับ
เฮ้ย ทำไมมีหน้ากูอยู่บนเสื้อมึงวะ
เสื้อลายลูกพี่โรจินะครับเฟี้ยวสุดๆไปเลย พี่รับนะครับ
อะไรนะ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมกูต้องมีหน้ามึงบนเสื้อมึงกูด้วยวะ
ชอบไหมครับ เสื้อลายสมชายสุดหล่อไงครับ
แม่วารุขึ้นไหนเนี่ยแล้วตกลงมึงทำเสื้อไปทำไมวะ
ก็ผมเห็นลูกพี่โรจิตั้งใจทำคลิปตลอดเวลาเลยอะครับ ผมเลยอยากเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยหาเงินเข้าช่อง
ไอ้สมชาย
ลูกพี่จะได้ทำคลิปบ่อยขึ้น แล้วก็ดีขึ้นไปอีกไงครับ ลูกพี่
ซึ้งว่ะแต่มึงมีลายอื่นที่ไม่ใช่หน้ามึงป่ะ
นอกจากลายที่เห็นอยู่นะครับ เรายังมีทั้งถุงผ้าและก็เสื้อยืดหลากหลายดีไซน์เลย ไม่ว่าจะเป็นโยไกวิญญาณผี ลาย Roji Sensei forever ลายสมชาย forever และแน่นอนลายดารุมะถอย ซึ่งเป็นโลโก้ประจำช่องเรานะครับ
Nice.
ยังไงก็ฝากเลือกดูเลือกซื้อกันด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างในคำบรรยายวิดีโอครับ
よろしく。